ขอบคุณครับ บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับช่วงนี้ อันแสงสวยส่องสว่าง แต่กลางวัน อันแสงจันทร์ ส่องประจำยามราตรี อันความรักร้อนเรา เผา ฤดี ส่องชีวิต ทุกโมงยาม ประจำใจ มีรักแล้วไม่คลาดแคล้วต้องตรมหรือไทย เหมือนแบกโลกทั้งโลกไว้ ให้ โศกหนัก ไม่อยากให้ โลกนี้มีความรัก แต่ฉัน สมัคร แบกรักไว้ ไม่หนักเลย ขอส่งท้ายกับเพลงนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ ฝนก็เริ่มปรอยลงมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆปลอดภัยจากโควิดนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับอีกไม่นานนะครับสัญญาว่าจะมาบ่อยๆนะครับ มีรักแล้ว ไม่คลาดแคล้วต้องตรมหรือไทย เหมือนแบกโลกทั้งโลกไว้ ให้ โศกหนัก ไม่อยากให้ โลกนี้ มี ความรัก แต่ฉัน สมัคร แบกรักไว้ ไม่หนักเลย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับวันนี้ที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วก็รับฟังบทเพลงที่เก่าๆในวันนี้นะครับ กับบรรยากาศ หลังบ้านของแอ๊คนะฮะก็ตั้งแต่ยัง ไม่มืดนะฮะตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะฮะแล้วฝนก็กำลังจะตกแล้วนะครับ ก็ฝากทุกท่านอุดหนุนต้นไม้แอ๊คด้วยแล้วกันนะครับ ที่ Facebook โชคชัยหมู่มากนะครับ ร้านจะได้เสร็จเร็วๆนะครับ ตอนนี้ แบบ ต้องใช้เยอะเพราะว่าลงทุนไปเยอะมากนะครับ หลายคนไม่เข้าใจนะครับ ว่าแบบทำไมไม่เปิดสักทีเมื่อไหร่จะเปิดนะครับ เพราะว่า เงินทุนเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าบอกตัวเลขเนี่ยก็อาจจะตกใจนะฮะ <laughs> เพราะว่าเราใช้ทุกอย่างที่มันดีไปหมดนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับ หลายๆท่านที่สนับสนุนเข้ามานะครับ แล้วก็ช่วยอุดหนุนต้นไม้นะครับ ก็คราวหน้าไว้พบกันใหม่ วันนี้ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดแชร์ให้แอ๊คด้วยอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย